Amarin Tiwi.
ชีพจรลงพุงฟินแบบเต็มๆกับสามพิธีกรสายกิน ปอ อรรณพหนุ่มทะเลนเสียงดีเอวพริ้วดีกรีเชฟ ไข่มุก เพิร์ลรดา สาวซน สายกิน ร้านไหนเด็ดว่ามา อ้อน ลักษิกาสาวสวยสายฮาพร้อมพากินฟินทั่วไทย ตามไปอร่อยกันเลยในชีพจรลงพุง
สนับสนุนโดยมองเฟอร์ น้ำแร่แบรนด์แรกในไทย ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award เจ็ด ปีซ้อน
คุณแอร์ภัณฑิลา
ผสมกันได้อย่างลงตัว โดยที่ไม่ทิ้งความเป็นจีน ไม่ทิ้งความเป็นไทย
ใครเผ็ดได้เนี่ย อย่างนี้เลย
เลิศไม่ต้องปรุงอ่ะ เฮ้ยแกเราไม่ได้ปรุงอะไรเลยเห็นปะ
อร่อยมาก จริงมันไม่ต้องปรุงแล้ว คนข้างๆมันแซ่บ
อุ้ย อุ่นๆเหมือนกันนะเนี่ยปอ
เราเคยผ่าน
วันนี้เขามาสเตอร์เชฟเออ
เวทีมาสเตอร์เชฟกันทั้งคู่
ของแท้ ไข่ใสกินมันนะคะ ความเค็มหวานที่แบบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกับชีพจรลงพุงกันอีกครั้งนะครับ สี่สิบห้า นาทีต่อจากนี้อิ่มฟินลงพุงกันแน่นอนนะครับผมวันนี้พิเศษมากครับผมเราจะพาไปสู่ช่วงใหม่ของรายการเรา ชื่อช่วงว่าดาราทำมาหากินนะครับผมและดาราที่จะมาเปิดอาชีพใหม่ของเขานะครับคือเขาเป็นอดีตพิธีกรสาวสวยรายการวัยรุ่นนะครับผมซึ่งตอนนี้มีลูกแล้วนะครับผมธุรกิจส่วนตัวอีกมากมายอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า แปดสิบห้า ปีครับผมคุณแอร์ภัณฑิลา
นี่นี่เปิดรายการเลยเหรอ
เปิดรายการเลย
แอร์ภัณฑิลา พิธีกรนักแสดงและคุณแม่ฟูลไทม์ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมาตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ โดยบุคลิกน่ารักสดใส และมีทักษะหลายอย่าง จึงทำให้เธอมีผลงานในวงการต่อเนื่อง วันนี้มาดูกันว่าแอร์จะพาน้องปอไปทานอาหารเมนูไหนที่ใดกันบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ
ใส่อะไรไปบ้างในน้ำซุปที่แบบเราทำขึ้นมา
เอาจริงๆที่มันแตกต่างจากร้านอื่นเลยคือเราใส่ใจลงไปค่ะคุณปอใช่เรา
อ๋อใส่ใจเข้าไปด้วยเป็นใจหมูหรือใจไก่หรือว่าใจเป็ดครับ
เป็นใจเป็ดค่ะคุณปอโอ๊ยอย่าถามอะไรเนี่ยนี่ไม่ใช่ร้านฉัน
ครับผม <laughs> ก็เห็นเข้าไปทำอะไรไปลวกไปเนี่ย
แต่ แต่ฉันชอบมากินน่ะ
อาก็คือเป็นร้านเด็ดที่แบบชอบมา
ถูกต้องค่ะทุกคนค่ะ คือจะบอกว่าแอร์เห็นแล้วแหละชีพจรลงพุงอ่ะชอบแบบ พาไปเดินร้านเย็นๆเยอะแล้วเอ
ในห้างนู่นนี่นั่นแล้วก็เราเห็นว่าหน้าร้อนนะเราก็เป็นห่วงเขาก็เลือกมาที่ตลาดถึงสองร้านเลย
อ ถูกต้อง
ฉีกทุกกฎของดารา
เพราะว่าแอร์รู้สึกว่าพอแอร์มีลูกชีวิตมันเปลี่ยนเวลาที่เราจะแบบว่าไปเดินเล่นหรือกินอาหารที่มันต้องใช้เวลาเยอะๆอ่ะ
ครับ อืม
เราก็รู้สึกเราอยากกลับไปอยู่กับลูกมากกว่า
ครับ
แอร์เลยวิ พาลูกมาเดินตลาดแล้วเราก็แบบเหมือนประหยัดเวลาเรากินอันนี้เสร็จปุ๊บปั๊บ
อ่า ได้กินหลายอย่างลูกได้สนุกได้เห็นนู่นนี่นั่นด้วย
ถูก ถูกต้องแล้วก็เลือกสรรเลยว่าอยากกินอะไรอยากกินนู่นนิดนี่หน่อยแล้วเรากินได้แบบเธอร้านละยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทกินได้ตั้งหลายตั้งหลายร้านเนี่ย
อ่า เออ จริง จริง
ใช่แล้วของกินเยอะก็เลยอะถ้าอย่างนั้นพามาร้านนี้เพราะว่าร้านนี้เนี่ยคนเยอะมากนะปอ
อืม
ปกติเนี่ยอะถ้ามาเที่ยงก็ดีแล้วเพราะว่าปกติตอนเย็นโอ้โห คนเต็มไปหมดใช่
คนแน่น โอเคเดี๋ยววันนี้ได้ชิมกันเห็นเขามีเป็นแบบหม้อไฟรู้ว่า
มาสเตอร์เชฟหม้อไฟลองไปดูว่าร้านนี้จะเด็ดขนาดไหนเด็ดอย่างที่แอร์พูดหรือเปล่าไม่เชื่อไปดูอ่า
อ่าเดี๋ยวทำเองเลยใช่ไหม
เดี๋ยวทำให้กินพร้อม
เอาให้อร่อยนะครับคุณแอร์
นั่งที่เลยนั่งเลยนั่งเลย
ครับผม ทำดีๆนะ มาก๋วยเตี๋ยวเรือสามแซ่บ
ค่ะ
จะแซ่บเท่าคนพามากินหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองชิมนะครับผมนี่คือสาขา
ชิมดิฉันก่อนชิมดิฉันก่อนแล้วเดี๋ยวคุณจะได้อ๋ออ๋อหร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 อ
<laughs> สามีคนยืนอยู่ตรงโน้นครับครับผม <laughs> ผมเพิ่งรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวมันสามารถทำเป็นแบบหม่าล่าได้ด้วย
ใช่เอาจริงๆก่อนหน้านี้พี่ก็ไม่รู้แล้วได้มากินที่นี่แหละบอกเอ้าเอ้าอยู่ดีๆก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม เออ ก๋วยเตี๋ยวมี
มามาอยู่กับหม่าล่าแล้วอร่อยเฉย
นี่คือหม้อไฟหม่าล่าพ่นไฟนะครับเมนูที่พี่แอร์มากินประจำคืออะไร
นี่เลย
ถ้ามาที่นี่ต้องสั่งแหมอันนั้นผักชีฝรั่งเขาให้ฟรีอยู่แล้ว
ปอเอาจริงๆคือพี่เป็นคนชอบกินผักชีฝรั่งมาก
จริงเหรอ
มากสามารถนั่งกินแบบเปล่าๆแบบ
อ่าไม่เป็นไรเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวบ้าง
แล้วก็ร้านเนี้ยให้หยิบเท่าไหร่ก็ได้
อ่าก็เลยกินแต่ผักชีเลย
ชอบมาก หยิบกลับบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยปกตินะคะก็จะมากินแบบจานเดี่ยวๆแบบนี้แหละแต่ว่าวันนี้อยู่กับปอก็เลยอาจจะเป็นหม้อไฟหน่อย
อ่าเป็นก๋วยเตี๋ยว ลองหม้อไฟนิดนึงแล้วก็อันนี้น่ากินมาก
อันนี้อร่อยมากนะคะยำกากหมูเชียงไฮ้ อืมเห็นไหมล่ะเฮียปอ เห็นไหมล่ะคุณไปอยู่ในห้างมาเยอะแล้วฉันพามาเจอเป็นไง
อือหืออันนี้หยุด อันนี้หยุดไม่ได้นะอือหืออือหือแล้วทอดมาดีมาก
ใช่เบรกแตกนะ เธอแล้วถ้าเขาสมมติยำมาให้แล้วอะ
เดี๋ยวมันจะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเหี่ยว
เหี่ยว
ปอในฐานะที่คุณมีทักษะในเรื่องของการทำอาหาร
อืม
น้ำมันรสชาติเป็นยังไงอะเธอลองอธิบายสิอธิบายไม่ถูกนะเป็นแอร์อะ
น้ำอร่อยอ่ะ อืมมันจะมีความเปรี้ยวเปรี้ยวนำหวานตามนิดๆหอมพริกที่เอาไปคั่วพอมันไปอยู่กับกากหมูที่มันซับน้ำเข้าไปนิดนึงอ่ะ
อยากให้มันอร่อยมันต้องทำยังไงเนี่ย
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
คุณพี่ครับคุณพี่ครับทำกาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหรอเหรอคุณมีความรู้อ่ะ
<laughs> มันอยู่ที่การหั่นมากกว่า
อืมเห็นไหม
อันนี้เขาจะหั่นเป็นแบบบางๆแต่แนวยาว
อืมอืมเห็นไหม
อืม
เป็นไง
น้ำยำดี
ดีปะ
อืมอืม
และอันเนี้ยแค่กินแก้มนะแต่เนี่ยนี่คือตัวจริงที่แบบ
เรียงไม่เริ่มเลยนะ
เออ
อยากลองหม้อไฟบ้างไหม
อ่ะงั้นเราไปหม้อไฟก่อนก็ได้เอา
คุณเอาเส้นอะไร
ใส่นี้หรอ
โอ้โหดูซุปสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปอนี่นี่
น่ากินมาก
ใส่มาเลย
โบม
ให้
เอาเส้นเล็กครับเส้นเล็กเอาแบบมันต้องคลุกทีละนิดๆก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะตอนนี้ทิราใช่ไหมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ ขวบเก้า
เร็วมากนะผมยังจำวันที่เขา plan จะแต่งงานจะท้องกันอยู่เลยนับนับปีกัน่ว่าพี่แอร์ถ้าลูกพี่อยากให้ตกปีนี้เนี่ยพี่ต้องเริ่มเลยสิงหาใช่ไหมผมยังจำได้เลยว่าอยากให้ไปตกช่วงประมาณนั้น
ใช่ใช ใช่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  เฮ้ยเฮ้ ยายปอใช่
ผมครับแบบผมคิดว่าแบบถ้าเริ่มเลยอ่ะมันจะไปจบแบบได้ประมาณกรกฎาหรืออะไรอย่างงี้
อุ้ยยายปอเธอเป็นคนบอกฉันนี่น่ะเรื่องนั้นน่ะ
ใช่ ใช่
เรื่องมันคืออย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวแอร์จะเล่าให้ฟังสินแสท่านหนึ่ง
อืม
นะคะบอกว่าถ้าใครที่กำลัง plan จะมีลูก
อืม
ควรจะมีเดือนเจ็ดเดือนแปดลูกจะเป็นอภิชาตบุตรคนคนนี้ส่งมาให้แอร์เธอส่งมาให้ฉัน
ปีนั้นอะ อืม ผมส่งให้แล้วก็ บอกว่าต้องเริ่มแล้ว
เนี่ย ดูปอดีนี่ไงนี่ไงอภิชาตบุตรนี่ไงยายปอส่งมาให้เห็นไหม ใช่และคนคนนี้คือคนจุดประกายพี่แอร์จะมีปีนี้ใช่ไหมพี่ต้องมีตอนนี้เดือนนี้นี่
เนี่ย พอคอมิยอกอคอเนี่ย
สามเดือนนี้นี่ไงถ้าจะทำลูกก็เริ่มเลยอะไรก็ไม่รู้
<laughs> โทรมาได้นะครับรับปรึกษาปัญหาคลอดลูกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ว่าแล้วยายปอก็คือคุยกันเสร็จสับหาเลิกหาอะไรให้ปุ๊บปั๊บ
เห็นไหม
ยายปอบอกปุ๊บก็คือให้หมอใส่เลย ตกลงเป็นยังไงบ้างนั่งเมาส์กันจะกับ
ก็ดูหมดแล้วเนี่ย ดูปากอนบนะครับโคตรอร่อยมันเข้ากันมากมันมีความผสมผสานระหว่างก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีความเข้มข้นอยู่แล้วด้วยนะและพอมีความแบบหม่าล่ามาตัดอ่ะอาจจะชาลิ้นเล็กๆนะครับผมและที่สำคัญเส้นดี เส้นมีความแบบไม่ไม่เละหมูชิ้นคืออร่อยมาก
บองเคยกินมาก่อนไหมมาล่า
ไม่ไม่เคยแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันด้วย
ถูกป่ะแต่ว่าพอมันมาอยู่ด้วยกันนะไทยจีน
อืมอืม
ผสมกันได้อย่างลงตัวโดยที่ไม่ทิ้งความเป็นจีนไม่ทิ้งความเป็นไทย
อืม
ยังมีกลิ่นอายของความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นใช่
เข้ามากนะ อืม
และอร่อยโอว่ะติดต่อมากินก็ไม่ได้แบบคิดจะอธิบายอะไรได้ขนาดนี้นะแต่พอเออพอมานั่งวิเคราะห์แล้วมันแบบ
แล้วก็ อืม
อร่อยจริงๆนะ
อยากชิมแบบ หมาไม่ล่าบ้างเลยไหม
เอาแมวล่าไป
<laughs>
ดูเห็นดูเอาเลย
ดูดีมากเลยอ่ะคือน้ำเข้มข้นมากนะครับที่นี่คือใส่พริกมาแบบจัดเต็มมาก
อืมอืมอืม
หืม
ไง
หืมหืมอร่อยมากอ่ะหืมก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่อร่อยอ่ะเนี่ย
อร่อยปะ
อืมเนี่ยราคาย่อมเยาด้วย
หากินยากนะเธอแบบเนี้ย
อร่อยมาก อือหือ
คืออร่อยว่ะ
อือหืออร่อยมาก
เผ็ดนะ
ปรุงมาแล้วนะครับที่ร้านถ้าปรุงมาแบบนี้อาจจะมีความเผ็ดถ้าไม่ทานเผ็ดอาจจะต้องบอกทางร้านแต่ว่าแบบนี้ผมว่ามันถึงมากมีความแบบกลมกล่อมน้ำเข้มข้นเค็มเค็มหอมหอมมีกลิ่นยาจีนแบบเบาๆไม่ได้แบบมารบกวนจนเกินไปย้ำอีกครั้งหมูนุ่มมาก
เฮ้ยเธอจริงๆอ่ะสิ่งที่ปราบเซียนในก๋วยเตี๋ยวเรือเธอว่าอะไรอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ตรงนี้ด้วยตับ
ตับเหรอหรืออะไร ยังไม่ได้ชิมตับเลย
ถ้าสมมุติว่ามันมีความแบบแข็งจนเกินไปกระด้างก็ไม่อร่อย
แข็งกระด้าง ใช่
มันต้องดุ้งกำลังดี
ดุ้งดุ้ง
ดุ้งข้างนอกกรอบข้างนอกแล้วนิ่มอยู่ข้างในถูกปะไม่งั้นเวลามันสุกมากๆฉันจะรู้สึกมันเลี่ยนๆอ่ะ
ใครเผ็ดได้เนี่ยอย่างนี้เลย
เลิศไม่ต้องปรุงอ่ะเฮ้ยแกเราไม่ได้ปรุงอะไรเลยเห็นปะ
อร่อยมาก จริงมันไม่ต้องปรุงแล้วคนข้างๆมันแซ่บ
อุ้ย บ้า
ตับนุ่มมาก
นุ่มมาก
คือเหมือนไม่เคยกินแอลกอฮอล์ในชีวิตมาก่อนเลยตับไม่แข็งเลยอ่ะ
เช็คตับปอเมื่อกี้
<laughs> อ่าเป็นหินแล้วครับตอนนี้
เลิศอ่ะ
ไม่อยากให้พลาดก๋วยเตี๋ยวเรือสามแซ่บสาขาแจ้งวัฒนะครับอยู่ในตลาดแจ้งวัฒนะบาซ่าคือ search ชื่อตลาดก็ได้แล้วก็ตรงเข้ามานะครับผมอยู่ในเวิร์คของตลาดเลยหาไม่ยากตรงข้ามกับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับที่ร้านเขาเปิดทุกวัน สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง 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 ครับผม
ปอร้านต่อไปที่จะพาไปกินมีข้าวและเดี๋ยวก็ต้องมีหวานเธอฉันรู้แล้วว่าฉันเป็นคนชอบใบเตยเพราะร้านต่อไปเนี่ยคือลอดช่องเส้นสดและเป็นเส้นใสอะทำสดๆนั่งแบบปั่นเป็น
อืม เส้นใสแปลว่าไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวพี่แอร์จะทำให้ดู
เอ้ยเดี๋ยวจะทำให้ดูคุณผู้ชมไม่เคยเห็นแน่ๆเลยเออถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามมาฉันไปป่วนร้านเขาบ่อยมากเธอ
ทำได้ด้วยเหรอ อ่า อยู่ในตลาดนี้เหมือนกัน
ใช่เดินมาตรงนี้เองฉันกินบ่อยมากอืม
อ่าโอเค เดี๋ยวขอกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ให้หมดนะครับแล้วไปเจอกันร้านต่อไปครับ
ได้ ได้ลุยแต่เผ็ดดุ้งน้องดุ้งอยู่นะอันเนี้ย
อร่อยมาก อืม นี่
อีกนิดเดียวถึง
มาอีกนิดนึง
คืออีกร้านนึงเนี่ยเป็นร้านที่อยู่ข้างนอกนี่เธอก็ไป จัดการนะเขามาเปิดตั้งแต่หัววันเลยเห็นไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เธอ
นี่คืออีกหนึ่งร้านลอดช่องไทยแลนด์ไลฟ์สดเฮ้ยคืออะไรไลฟ์สด
เขาไลฟ์ตลอดเวลาเธอเวลาบางทีเธอมาเผลอๆถ้าเธอมากับแฟนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะมาผ่านร้านนี้ไม่ได้
เหรอ อ๋อติดติดอันนี้
ติดเขาจะมีกล้องอยู่ตรงนี้
ไหนพี่ติดกล้องตรงไหนครับ
ซ่อนไว้อยู่
ซ่อนไว้ค่ะ
ปกติอ๋อซ่อนไว้แล้วเราไลฟ์เนี่ยคือเราทำอะไรแบบในไลฟ์ของเรา
ก็เราก็จะเต้นใช่
นวดแป้งไปด้วยเต้นไปด้วย
ใช่ก็ขยำไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วย
จริงปะเนี่ยพี่
แกเขามีเอฟเฟกต์นะเว้ยฉันถามนี่อะไรอ่ะพี่เขา
ใช่
เอฟเฟกต์ไลฟ์เหรอ
กดเอฟเฟกต์แบบตบมือฮ่าฮ่าฮ่าคนตบมือวิววิวนี่อันนี้คือลอดช่องเส้นสดแบบที่พี่บอก
ใช่
เดี๋ยวแอร์เข้ามานี่
ให้คุณแอร์ทำเหรอ
พี่พี่แอร์เข้าเลย
อ่ะเข้าไปเลยนะ
ต่อแอร์ขอดูก่อน
ประตูร้านมันเล็ก นี่คือทำเส้นกันสดๆทุกวันตรงนี้เลย
เขาก็
แล้วมันคือแป้งอะไรพี่แค่นี้
แป้งมันครับพี่จะลองรีดไหม
อ่า
เราจะตัดตัดอย่างเดียวก็ได้
โอเคเดี๋ยวผมถอดแป๊บนึงถอดแป๊บนึงจะได้รีดพร้อมกันไปเลย
เอ
เสื้อเหรอ
ไม่ใช่
อ
ถอดเสื้อโอ้โหโอ้โหดีห้ามทัน
อันนี้เสื้ออันนั้นรีดเสื้อ ไม่มีใคร get
<laughs> ดีมาเลย
เธอแล้วแอร์ถามเขาว่าเขาว่าเอาสูตรมาจากไหน
อ่า
เขาบอกว่าเขาคิดเองเขาไปดู
คิดสูตรแป้งเอง
เออเขาไป
แล้วเส้นของเรามันเหมือนที่อื่นไหมครับ
เหมือนครับพี่มันจะเหนียวกว่า
อ่า
อืม
แล้วพี่จริงๆพี่มีแบบลอดช่องปกติไหม
มีไม่สดก็มีก็คือดิบ
ก็คือดิบคืออะไรเอาไปลวกเองเหรอ
ใช่ค่ะพี่แอร์พี่แอร์ได้ทานแล้วพี่แอร์ไปลวกแล้วพี่แอร์
ใช่เขาบอกว่ากลับไปแล้วมันจะมีความแบบเดี๋ยวไปอืดที่บ้าน
อ๋อก็คือไปลวก
เดี๋ยวจะไม่อร่อย
เหมือนก๋วยเตี๋ยว
เออมันจะเป็นอย่างนั้นเธอ
ใช่
อ่า
ไม่ต้องอะไรคน
แล้วไหนอ่ะนี่เฮ้ยนี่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 
อ่า
เหมือนพาสต้าเลยอ่ะเหมือนทำเส้นเลยอ่ะ
ฉันเห็นเขาทำอย่างนี้ เออ
ใช่
มันไม่มาสวยเหมือนตอนที่ทำอ่ะ มันอุ่นๆเหมือนกันนะเนี่ยปอ
เราเคยผ่านเวทีมาสเตอร์เชฟกันทั้งคู่
วันนี้เขามาสเตอร์เชฟเออเห็นไหมล่ะ
เขาก็มาสเตอร์เชฟนี่ก็มาสเตอร์เชฟ
ทำไมมันอุ่นๆอ่ะพี่
เส้นลอดช่องสิงคโปร์ให้ให้อร่อยก็คือต้องนวดตอนร้อน
นวดตอนร้อน
ทำไมไม่มาสักห้าโมง
อ่า
อันนั้นเย็นนะอันนั้นเย็นเลยนะ
อ๋อเย็นใช่
อันนั้นเย็นเลย
โอ้โอ้มันจะ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วแค่นี้
เขาบอกว่าจริงๆต้องทำต่อแต่ว่าพวกเราพอแล้ว
แล้ว รับมาเลย รับรับรับมาเลยรับมาเลยโอเคเรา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 ข้ามมานี่เลยโอ
อ่า
นี่ไง
เค
นี่นี่นี่
เราทำออกมาแล้วครับคุณผู้ชมที่
ไ
อ่
เรารีดกันเมื่อกี้
ป
า
ก็นี่ไงเหมือนเครื่องพาสต้าเลยเนี่ยเหมือนเส้นพาส
เอาเหรอ
อันนี้เราก็ใส่ตรงนี้
ต้าเลย ต้องฝั่งไหน
ปอปอใส่ปอใส่
แนวนอนพี่แนวนอน
แนวนอน
แน่นอนเออนอนนี่
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึง
<laughs>
เออเอาปอปอใส่มาปอใส่มาอยู่เหมือนปลาหมึกอยู่
อ่า อุ้ย
อ่ะ
นี่
สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
อันนี้คือเราใส่ใบเตยไปในเส้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
พอ พอแล้วมั้งเสร็จแล้วเราไปต้มกันนะครับผม
ใช่ เธอเวลาถ้าเธอซื้อกลับบ้านอ่ะเขาจะให้อย่างนี้เธอไป
ให้อย่างนี้แล้วไปต้มเองต้มประมาณกี่นาทีครับ
ใช่ ประมาณห้าถึงหกนาทีครับเวลาต้มเสร็จแล้วก็น้ำใบเตยเทลงไปให้มันดูดให้มันดูดน้ำ
เออ อะไรอย่าง
อืม
มันจะมี
เงี้ย
ให้ดูดซึมซึมน้ำใบเตยเข้าไปด้านใน
ความหอมของใบเตยเข้าไปอีก ได้ครับ
อ่าชิมชิมชิมอันนี้อ่ะของคุณปอ
ขอบคุณครับอันนี้คือเป็นสูตรอะไรครับ
อันนี้ อันนี้สิงคโปร์ปกติพี่
สิงคโปร์ค่ะ
original
แล้วที่สิงคโปร์มีแบบนี้ไหม
ไม่มีนะ
สิงคโปร์รู้ไหมเขารู้ไหมว่ามันมี
หน้าโรงหนังสิงคโปร์เมื่อก่อน
จริงปะเนี่ย
มีความรู้อ่ะคนอ่ะ
อุ้ยคุณมีความรู้อ่ะนี่ร้านน้ำมะพร้าวเธอเป็นมะพร้าวมาเล
น้ำตาลข้น น้ำตาลข้นด้วยสี่เมนู
ถามว่าที่มาเลมีไหมไม่มี
ชาไทยด้วย
อืม อร่อยนะ
เห็นปะ
เส้นมันจะหนึบกว่าลอดช่องแบบทั่วไปมันหนึบหนึบอ่ะ
น่ะ
แล้วตัวน้ำอันเนี้ยหอมมันหวานน้อย
เมนูหนึ่งอะไรที่ชาเย็นอ่ะ
ใช่เป็นลอดช่องชาไทย
รสช่องชาไทย
แก ลอดช่องชาไทยฉันก็ไม่เคยกินแต่คนน่ะมาต่อคิวซื้อลอดช่องชาไทยกันเต็มเลย
โหดูชาเขาข้นมากเลยอ่ะ
ไม่มีอันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีแบบไม่หวาน
เข้มข้น เคี้ยวเพลินมากคือเส้นมันจะมีความแบบเด้งเด้ง
ชาไทยจะหวาน
หนึบหนึบ
ไอ้ที่พี่เคี้ยวอยู่ก็คือตัวนี้
อืมเนี่ยเนี่ย
อืมเพราะว่าเหมือนหนังกระติกเลย
<laughs>
อยากให้เขาดูนี่ไง
เขียว
เพราะปกติลอดช่องมันจะขุ่นๆเนาะ
นี่
แต่ตัวนี้จะเป็นสิงคโปร์
อืม
เส้นเขาก็จะออกใสๆแล้วก็จะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
ซึ่งสิงคโปร์มีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
วิธีการพิสูจน์ของเส้นหนูค่ะพอเวลาเรานวดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะยืดได้
อ่า
อ่ะ
นี่คือลอดช่องชาไทยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะคือแทนที่จะกินแบบชานมไข่มุกก็มากินชานมลอดช่อง
อะไร ทำไม
ลอดช่อง
สิงคโปร์
ใช่
ใช่ก็ชอบชาไทยร้านนี้เราก็เลยไปเอาชาไทยเขามา
อืม เออเหมือนกินชานมไข่มุก
ใช่
แต่มันจะหนึบกว่านะหนึบคนละแบบ
ฉันบอกก่อนนะบ้านฉันอยู่บางนานะแต่ว่าทุกครั้งที่แวะมาอุ๊ยผ่านแล้วผ่านแล้ว
คิดดูสิ มาจากบางนาเพื่อมากินลอดช่อง
ใช่วันนั้นพี่เขาฝนตกด้วย
ใช่เห็นไหมล่ะ
อืม
แล้วพี่เขาก็มา
พี่เขาฝนตกแปลว่าอะไร
พี่เขาฝนตกก็คือพี่ตั้งเขาแล้วแล้วฝนตก
อย่าไปแกล้งเขาสิบอก
เลยแจ้งเลยแจ้ง
ฝนตกเว้ยแล้วฉันก็วิ่งลุยฝนมาบอกว่าเอออยากกินแล้ววันนั้นก็ไม่สบายด้วยเนาะไม่สบาย
ใช่ ใช่ค่ะพี่แอร์เสียงแห้งมากใช่ค่ะพี่แอร์ก็เลยป่วยยังไม่หายอันนี้ใช่
ไม่สบายเพราะว่ากินลอดช่องเนี่ยเหรอ เส้นเสียงอักเสบเพราะว่าลอดช่องมันหนึกมันไปหนึกตรงคอ
เดี๋ยวเราช่องพันคอ พันคอ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอร่อยครับชาก็อร่อย
กะทิอันนี้จะเป็นตัวกะทิมันไม่อบใช่ก็จะ
ไม่อบควันเทียน
ไม่อบควันเทียนใช่ค่ะจะไม่ลอยควันเทียน
อื
เขาจะให้เป็นกลิ่นตัวหอมกะทิแต่ว่า
ม
กินตัว
เป็นมะพร้าวชูขึ้นมา
สดชื่นนะ
พี่ปอจ้องจะเล่นหนูตลอดเลยอยาก
ชอบผมชอบชอบคุยชอบคุยอุ้ยมีเขามีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์
มาแล้วครับเอ้ ยได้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 ของขวัญใน TikTok เยอะกว่าฉันอีก
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน
เอ้
แน่
ย
แกมันชั่ว
อ่ะเอาไป
แกมันไม่ดี
เอ้ยเจ้าใช่ไหมป้า ไม่ได้
เออสนุกดีอ่ะพี่ซื้อที่ไหนอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ว่า
พี่ซื้อต่อได้หนูขายสี่พันขายสี่พัน
โว้
โอ้
ครับผมก็มาทานกันได้อร่อยครับเส้นเขาไม่เหมือนใครแล้วก็คือตัวที่เอาไปใส่อย่างเงี้ยคือนมหรือว่าอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้ตามที่เราชอบวันนี้
เปลี่ยนได้
happy มากพามาสองร้านที่ตลาดแจ้งวัฒนะบาซ่าเห็นไหมสายเข้าเขาตลอด
ใครโทรเข้าอ่ะ
ไลแมนค่ะ
ลูกค้าเหรอ LINE MAN เห็นไหมเริ่มแล้วเปิดปุ๊บ
อ๋อ LINE MAN LINE MAN
LINE MAN เข้าปั๊บเลย
จริงปะ
เนี่ยสี่โมงปุ๊บเนี่ยเข้าแล้ว
แม่เข้าแล้ว
อ่ะพี่ทำ
เฮ้
สั่งแล้ว
ทำไปเลยทำไปเลย
ยเฮ้ยเออทำเลยทำเลยดีใจดีใจ
ก็คือร้านนี้นะครับถ้าจะมาก็คืออยู่ในตลาดอ่าแจ้งวัฒนะบาซ่ามาขอบคุณพี่แอร์ด้วยที่มาเปิดร้านเด็ด
เดี๋ยวเธอเธอปิดปิดกันตรงนี้เลยได้เลย
เพราะยังไม่ปิดเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปแจกโชคกินฟรียกโต๊ะก่อน
อ่าได้เลย
อ่าตอนนี้ไปเจอกับไข่มุกแล้วก็อ้อนนะครับจะพาไปบุกตรอกซอกซอยไหนของกินลงพุงอร่อยแค่ไหนนะครับผมไปเจอกับน้องทั้งสองคนเลยจ้า